น้อยใจมั่งโกรธมั่งหงุดหงิดมั่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นนะ จะได้ไม่หลงตามมัน ก็ให้สังเกตนะ ไม่ใช่ไปนั่งว่างๆอยู่เฉยๆด้วยนะ <laughs> นั่งแล้วมันว่าง นะว่างปัญญาไม่ทำงานนะ ดูมัน โกรธก็ดูมันหงุดหงิดก็ดูมัน ดูมันเฉยๆนี่แหละไม่ได้ให้ทำอะไรมากกว่านั้นหรอก นะสังเกตดูมันเฉยๆนี่นะ ดูที่มันเกิดยังไงมันดับไปยังไงนะวิธีการนะ พระเจ้า ตรัสอยู่คำหนึ่งคือ นะธรรมอันใดเกิดแต่เหตุ นะพระตถาคตเจ้า สอนให้เราได้ นะ ดูเหตุแห่งธรรมนั้นและเหตุแห่งความดับของธรรมนั้นด้วย นะพูดภาษามนุษย์มนาง่ายๆก็คือ มันเกิดยังไงมันมีเหตุยังไงมันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นเพราะอะไรมันถึงได้ดับไปอย่างเช่นความโกรธอย่างเงี้ยนะ เอ๊ะมันเกิดยังไง แล้วเวลามันจะดับมันดับไปยังไงดูต้นสายปลายเหตุ นะอย่าไปยุ่งกับมันนะ พยายามไปบังคับไม่ให้โกรธไปบังคับไม่ให้หงุดหงิดนะยิ่งทำยิ่งยุ่งนะ ยิ่งทำยิ่งหงุดหงิดหนักกว่าเดิมด้วยอีกนะ มันไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเลยดูเฉยๆนะสังเกตดูมันนะไม่ใช่ดูโง่ๆให้ดูก็ไม่ได้ไปว่าดู โง่ๆอยู่เฉยๆนะให้สังเกตดูมันด้วย นะ มารวมถึงอาการทางกายด้วยเนี่ยทางกายนี่ก็ชัดหน่อยสำหรับคนปฏิบัติใหม่นะ อย่างเช่นมันปวดมันเมื่อยมัน นะมันชาอะไรก็แล้วแต่ นะ มันเกร็งที่ต้น แขน ที่ไหล่ที่ต้นคออะไรเงี้ยนะสังเกตดูสินั่งสมาธิทำไมปวดคอ นั่งสมาธิทำไมปวดไหล่ก็แปลว่าเราเริ่มไปบังคับมันละ บังคับที่จะให้ตัวเองหายใจผิดปกติขึ้นมา ต้องหายใจยาวๆหายใจลึกๆอะไรเงี้ย มันคนไม่เคย นั่งดูลมหายใจตัวเองเนี่ยยังไงมันก็หายใจสั้นๆทีๆอยู่แค่นั้นแหละ นะแต่พอเราฝึกไปสักระยะหนึ่งลมหายใจจะยาวเองอัตโนมัติ นะ มันจะค่อยยาวขึ้นยาวขึ้นลมหายใจยาวก็สุขภาพก็ดีขึ้น แค่นั้นเองนะอย่างน้อยก็สุขภาพใจก็ดีขึ้น นะ ทีนี้พอสังเกตเห็นว่ามันเกิดยังไงมันดับยังไงอยู่บ่อยๆเนี่ยต่อไปเราจะรู้แล้ว ว่าอย่าไปดึงมันไว้นะอย่าไปรั้งมันไว้ โดยเฉพาะอารมณ์ที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยที่กระทบเข้ามาเนี่ย ไอ้คำว่าอารมณ์ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ความนึกคิดอะไรต่างๆที่มันโผล่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี่แหละนี่เขาเรียกว่าอารมณ์ นะ ธรรมชาติที่จิตเข้าไปรับรู้ได้นะก็เรียกว่าอารมณ์ นะจิตเองก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งอารมณ์นั้นก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะ แค่นั้นเองก็ไปสังเกตดูมันอย่างเงี้ยบ่อยๆนะ นี่พอดูอยู่บ่อยๆเข้าเดี๋ยวมัน จะเห็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปของมันเป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น นะไม่ใช่ดับเพราะว่าเราพยายามไปบังคับให้มันดับหรือดับเพราะเราไม่อยากให้มันเกิดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ มันจะค่อยๆเข้าใจชัดขึ้นมาเอง นะ โดยเฉพาะ ถ้าใครฝึกแดงแต่ ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ในโชคดีนะ หรืออย่างน้อยอยู่ในวัยทำงานฝึกตัวเองได้ในโชคดี นะเพราะถ้าอายุมากเกินไปบางทีก็ฝึกยาก เพราะอะไรเพราะเราคุ้นชินอย่างนั้นมาทั้งชาติแล้วที่จะจมอยู่กับอารมณ์ต่างๆนะที่จะเกาะยึดอารมณ์ต่างๆเอาไว้ที่จะแบกมันเอาไว้ นะเป็นเดอะแบกอย่างนั้น บางคนชอบเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแบก คนโน้นแบกคนนี้แบกเพื่อนร่วมงานมั่ง นะแบกคนในครอบครัวมั่งอะไรเที่ยวไปแบกชาวบ้านเขา นะ เลิกแบก นะ ทำยังไงถึงจะเลิกได้นะก็รู้จิตตัวเองนี่แหละอย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปวุ่นวายอย่าไปเที่ยวแสวงหาอะไรจนเกินไปบางทีเห็นหลายคนเนี่ยเที่ยวแสวงหาครูบาอาจารย์จังเลย นะและโดยเฉพาะไอ้ที่ชอบคือชอบผู้วิเศษสังเกตดูไหม นะ ถ้าพระนั่งหน้าโง่ๆไม่ค่อยจะ บอกจะสอนอะไรก็ไม่ค่อยจะแห่ไปแล้วก็ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชอะไร ทักทายอะไรแล้ว ไม่น่าตื่นเต้นหวือหวาเงี้ยไม่ค่อยจะไปนะ ท่านอาจจะนั่งสมาธิเดินจงกรมของท่านอยู่คนเดียวเงียบๆไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครบางทีเราไม่ค่อยจะไปหาพระแบบนี้หรอก เราก็ชอบคนที่เขามีอภิญญาจิตไหมหูทิพตาทิพรู้วาระจิตคนอื่นระลึกชาติได้อะไรเงี้ย นะพอทักถูกขึ้นมาแล้วโอ้ยตื่นเต้นองค์นี้ผู้วิเศษ แห่ไปแล้วทีเดียว นะ ไปให้แม้กระทั่งให้เด็กหลอกอยู่ตอนที่เป็นข่าวอยู่นี่ นะ นะ ในความผู้วิเศษไม่ได้แปลว่าเป็นพระอริยะนะ ยกเว้นนะ ได้อาสวัคยญาณปัญญา ที่เห็นถึงความ นะสิ้นไปเสื่อมไปของอาสวะกิเลสถ้าอย่างนั้นเป็นโลกิยะอภิญญา นะ แต่ในผู้ที่ได้โลกิยะอภิญญาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผู้วิเศษอะไรมาจากไหนหรอก นะ แต่ส่วนมากที่เป็นผู้วิเศษอยู่ทุกวันนี้คือโลกิยะ อภิญญาทั้งนั้นพวกนี้เกิดได้แล้วก็เสื่อมได้ ไอ้คนสอนก็ติดอยู่กับไอ้ความวิเศษของตัวเอง นะ ไอ้คนเรียนก็ติดอยู่กับความเป็นผู้วิเศษนะ เลยไม่ไปไหนมาไหนทีเนี้ย นะ มันลองไม่ต้องหาความพิเศษอะไรสักอย่างเวลาเราฝึกเนี่ยนะเพราะนั้นมันนั่งแล้วเอ๊ะเวลาเราได้ยิน คนอื่นเขาเล่าให้ฟังนั่งแล้วเห็นโน่นเห็นนี่ทำไมเราไม่เห็นอะไรเลย เขาเห็นกายเห็นใจนะพระเจ้าสอนให้เรารู้กายรู้ใจ ไม่ได้สอนให้ไปเห็น นรกสวรรค์อะไรที่ไหนเทวดา อะไรที่ไหนเหาะลืมๆอยู่ไม่ต้องเห็นก็ได้พวกนั้นนะ เห็นเทวดาเหาะก็เท่ากับเห็นหมาเห็นแมววิ่งอยู่ในวัดนี่แหละคือไม่ได้แก้ทุกข์อะไรสักอย่าง นะ ไม่จำเป็นต้องไปรู้อดีตว่าเป็นมายังไงอนาคตจะต้องเป็นยังไงเนี่ยพระเจ้าสอนให้ดูปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันขณะเป็นยังไง นะถ้าปัจจุบันมันดีเดี๋ยว อนาคตมันก็ดีไปด้วยอดีตมันก็ดีด้วยนะ ปัจจุบันมันก็แค่เสี้ยววินาทีเนี่ย นะ แวบหนึ่งแวบหนึ่งเนี่ย ผ่านไปหนึ่งวินาทีก็ ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมาสักครู่นี้กลายเป็นอดีตไปแล้วไอ้ที่ยังไม่เกิดอีกหนึ่งวินาทีข้างหน้านี่ก็เป็นอนาคตแล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าปัจจุบันมันดีนะปัจจุบันมันเป็นกุศลปัจจุบันมันมีปัญญามีสติปัญญาดูแลอยู่อย่างเงี้ยนะควบคุมอยู่อย่างเงี้ยอนาคตมันก็ดีไปด้วยแค่นั้นเอง นะเดี๋ยวนี้เราเห็นมีทฤษฎีเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเที่ยวใน TikTok นี่เยอะมากไปดูเถอะ นะ ส่วนมากก็มักจะอ้างเอาของฝรั่งด็อกเตอร์นนศาสตราจารย์นี้อะไร ว่าไปนะมาอ้าง นะที่จริงก็เอามาจากของผู้เจ้าทั้งนั้นแหละ นะ ทำอย่างนี้แล้วคลื่นสมองจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะ นะ คือถ้าจิตมันดีนะจิตซึ่งมันเป็นตัวควบคุมการทำงาน ของ ระบบธรรมชาติทั้งหมดในร่างกายของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสารเคมีระบบไฟฟ้า นะ ระบบประสาทอะไรก็แล้วแต่อย่างอื่นมันก็พลอยดีไปด้วย แม้กระทั่งเรื่องของกรรมและผลแห่งกรรมนี่มันกำลังส่งผลอยู่นี่ นะถ้าจิตเราดีถ้าอย่างเดียวเนี่ย นะ มันก็จะยอมรับอะไรที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราเดี๋ยวนี้นะ พอผลแห่งกรรมส่งผลอย่างเช่นเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโน่นเป็นนี่วุ่นวายขึ้นมานะ เห็นดังกันอยู่ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของอะไร ไปขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ใช่ไหมล่ะ ทำให้เจ็บป่วยเป็นโรคโน้นโรคนี้อย่างนี้นะ ก็เที่ยวตะเวนขอขมานะ ถ้าเกิดมากี่ชาติแล้วเคยถามตัวเองไหม สมมติเราเกิดมาสักหมื่นชาติแล้วเจ้ากรรมนายเวรมันจะเยอะขนาดไหน <laughs> เราจะต้องตามไปขอขมาอีกสักมหาศาลขนาดไหน ชีวิตหนึ่งนี้มันจะพอกับการขอขมาไหม นะเคยไปเตะหมาตัวนึงเอาไว้อย่างเงี้ย <laughs> แล้วชาตินี้มันไปเกิดเป็นอะไรวะเนี่ยเมื่อ10 ชาติที่แล้วนี่เคยไป ทุบหัวปลาอย่างเงี้ยนะ แล้วชาตินั้นชาตินี้ปลาตัวนั้นจะมาเกิดเป็นอะไรนะ คือแน่นอนว่าถ้าไปขอขมาได้มันก็ดีนะจริงไหมถ้าเขาให้อภัยเราได้ แต่ถามหน่อยเถอะมันจะขอขมาหวาดไหวไหมเนี่ย ตบยุงตายไป80ตัวแล้วเงี้ยยุงตัวนั้นไปเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้เงี้ยนะ มันจะขอขมาไหวไหม วิธีการของพระเจ้าง่ายกว่านั้นอีกวิธีการแก้กรรมนะแก้ที่ไหน แก้ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ทีนี้กรรมที่พระเจ้าทรงสรรเสริญว่า เป็นกรรมที่ให้ผล ดีและผลร้ายให้กับชีวิตเรามากที่สุดก็คือมโนกรรม นะ มโนกรรมคืออะไรมโนไม่ใช่สำนวนที่เขาพูดกันเดี๋ยวนี้นะมโนเองอะไรไม่ใช่มโนเนี่ยคือกรรมที่เกิดทางใจนะ ไอ้กรรมที่เกิดทางใจนี่แหละนะที่มันทำร้ายเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยนะ ถ้าคิดชั่วมันก็พาให้พูดชั่วทำชั่วไปด้วยใช่ไหมล่ะถ้าคิดดีก็พาให้พูดดีทำดีไปด้วย แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะคอยสังเกตดูตัวเองอย่างเงี้ย มันก็เข้าไปแก้กรรม นะ มันจะไปแก้อดีตยังไงอดีตมันจบไปแล้ว นะ มันแก้ปัจจุบันนี่ถ้าจะแก้นะแก้กรรมปัจจุบันนี่อย่างเช่นถ้ามันป่วยทำไงอ่ะก็รักษาไป ถ้ารักษาไม่หายทำยังไง หาสาเหตุอะไรก็ไม่ได้ก็ยอมรับมันแค่นั้นเอง ไม่ได้ไปทำอะไร นะ ไปเที่ยวตะเวนขอขมาเนี่ย จะยิ่งป่วยหนักไปกว่าเดิมสิก็มาว่านะ ก็ยอมรับมันแค่นั้นเองรักษาได้ก็รักษารักษาไม่ได้ก็ยอมรับผลของมันแค่นั้นแหละ แปลว่าสิ่งนี้เราทำมา เราเคยอาจจะทำให้คนอื่นเขาทุกข์ทรมานสัตว์อื่นเขาทุกข์ทรมานมากยิ่งกว่านี้ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่าอย่างนี้นะ เพราะถ้ามันจะรับผลแห่งกรรมซะเดี๋ยวนี้ก็รับมันซะแปลว่าอะไรแปลว่าต่อไปในอนาคต อาจจะเป็นชาติหน้าชาติไหนก็ช่างเถอะนะถ้าเราใช้มันหมดซะชาตินี้นะมันจะได้ไม่ต้องไปรับผลแห่งกรรมต่อในชาติอื่นๆอีกก็แค่นั้นเอง นะนี่ถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้มันก็จะไม่วุ่นวาย นะถ้าเที่ยวไปตะเวนขอขมาลาโทษกันอยู่เมื่อไหร่จะจบ หรือเที่ยวไปเชื่อมจิตเชื่อมเพื่ออะไรล่ะ นะดูจิตตัวเองนี่ไม่ไปเชื่อมกับใครหรอกแค่จิตตัวเองนี่ก็ทุกข์จะตายอยู่แล้วนะ สังเกตดูตัวเองนะ วันๆเนี่ยคิดเรื่องดีกับเรื่องไม่ดีไหนมากกว่ากันนะ นั่งไปดูตัวเองเลย อะไรคือคิดดีอะไรคือคิดไม่ดี เราคิดแล้วจิตมันเศร้าหมองเนี่ยแปลว่ามันไม่ดีทั้งนั้นน่ะ มันหงุดหงิดมันรำคาญมันเบื่อหน่ายอะไรเงี้ยมันหดหู่ นะมันเศร้าซึมอย่างเงี้ยนะนี่แปลว่าความคิดนั้นไม่ดีนะแล้ววันนึงเราคิดกันกี่หมื่นเรื่องเนี่ย 2-3 หมื่นเรื่องเป็นอย่างน้อยนะ โดยงานวิจัยนะนี่นะ แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองคิดอะไรบ้างวันวันนึงเนี่ยนะ ปล่อยให้จิตคิดเรื่อยเปื่อยจมอยู่กับความคิดพวกนั้นไป นะ ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ก็ยิ่งคิด นะ ยิ่งคิดก็ยิ่งห้ามยิ่งห้ามก็ยิ่งคิด <laughs> ไม่จบสักทีทีนี้ กลายเป็นต่อยอดกรรมอย่างนั้นนะไม่จบไม่สิ้นสักทีทีนี้ นะเพราะฉะนั้นลองไปดูตัวเองนะเอาละเราจะจัดการกับมโนกรรมของตัวเองเนี่ยแหละ นะด้วยการมีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัว ไปตลอดทั้งวัน นะ ทำหน้าที่แค่นี้ นะจะยืนเดินนั่งนอนทำอะไรอยู่ให้มันรู้สึกตัวอยู่ นะจะเข้าห้องน้ำจะอาบน้ำ จะกวาดจะถูอะไรก็ให้รู้สึกตัวอยู่นะทำหน้าที่แค่นี้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกตัวอยู่เงี้ยบ่อยๆบ่อยๆนะกรรมนั้นมันก็เป็นกุศลกรรมอยู่ทั้งวันนะ นี่กุศลกรรมที่มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆแปลว่าอะไรแปลว่า นะกำลังของกุศลมันมีมากขึ้น ผลของอกุศลที่จะส่งผลให้เราได้รับผลคือความทุกข์เนี่ยมันก็เบาบางลงไปก็แค่นั้นเอง ผ่อนหนักให้เป็นเบาเราเคยได้ยินคำพวกนี้อยู่ใช่ไหม จากร้ายกลายเป็นดี นะ จะป่วยก็หายจะตายก็รอดอะไรพวกนี้ สำนวนที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆนี่ก็คืออะไรคืออำนาจของกุศล ที่มันจะมาช่วย สนับสนุนค้ำจุนที่เขาเรียกว่าอุปถัมภกกรรม นะ ช่วยสนับสนุนค้ำจุนให้เราสามารถดำรงอยู่ได้ รอดพ้นจากผลแห่งกรรมเก่าที่เป็นไฟไม่ดีทั้งหลายที่มันตามส่งผลอยู่เนี่ย นะไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ไม่ต้องไปต่อชะตาไม่ต้องไปทำอะไร ที่มันไม่เป็นสาระเนี่ยที่พระเจ้าใช้คำว่าทำบุญนอกเขตพระพุทธศาสนาเคยได้ยินไหมอันนี้องค์ธรรมของอุบาสกอุบาสิกานะไม่ทำบุญนอกเขตพระพุทธศาสนา พระเจ้าเขตพุทธศาสนาคืออะไร ไม่ทำบุญนอกเขตวัดอย่างนั้นเหรอเขตพุทธศาสนา เขตพุทธศาสนาคืออะไร ก็คืออะไรก็ตามที่พระเจ้าสอนว่าไอ้นี่ทำอย่างนี้แล้วมันดีอย่างเช่นเมตตาคนอื่น นะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเนี่ยให้ทำบุญกันแบบนี้ นะมีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะ ฟังธรรม แนะนำคนอื่นในเรื่องที่ดีๆนะปรับความคิดเห็นของตัวเองให้มันถูกต้องอย่างนี้นะอันนี้เป็นบุญที่พระเจ้าสอนไว้นี่คือในเขตของพระพุทธศาสนา ฟังดูแล้วมันก็มีเหตุมีผลดีจริงไหม นะแต่ถ้าเกิดเราไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา นะหาของขลัง นะรดน้ำมนต์พ่นน้ำหมากอะไรพวกนี้อันนี้นอกเขตพุทธศาสนาหมดเลย นะ ทำแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่าเดิมหรอก นะ ดูสิที่บ้านนะ พระเครื่องมีองค์ลองไปเช็คดู เต็มบ้านชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมไหม นะห้อยพระจนหลังงอไปข้างบางที นะชีวิตก็เหมือนเดิมนี่นั่นแหละลุ่มๆดอนๆสุขๆทุกๆเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรประเสริฐขึ้นหรอกไปเที่ยวกราบไหว้สารพัดหาเจ้าพ่อเจ้าแม่ เทพนู้นเทพนี้แห่เข้าไป นอกเขตพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเลยจนงงไปหมดว่าตกลงนี่ชาวพุทธหรือชาวอะไรนะ ชาวพุทธหรือชาวผีอะไรที่ไหนก็ไม่รู้นะ ด้วยความที่เราไม่เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เลยทำให้ นะชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นนะ งั้นลองเอาหลักง่ายๆเนี่ยทานศีลภาวนาสำหรับชาวบ้านหรือศีลสมาธิปัญญาสำหรับพระเนี่ยนะ ลองไปทำให้มันชัดเจนเลยนะ ฝึกให้ทานทุกวัน ให้ทานก็ไม่จำเป็นต้องมาเข้าวัดหรอกให้กับหมากับแมวให้กับเพื่อน ร่วมงานให้กับคนในบ้านอะไรก็ได้ ให้ชนิดที่ตัวเองไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องสิ้นเปลืองจนเกินเหตุเนี่ยนะ ช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยกันไปให้อภัยใครได้ก็ให้กันไปอย่างเงี้ยนะเมตตาใครได้ก็เมตตาไปเนี่ยรู้จักให้อะไรง่ายๆพวกนี้มั่ง นะ รักษาศีลทำอะไรยังอ่ะศีลห้าง่ายๆนี่เอง นะทำให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยนะศีลมีอานิสงส์มากกว่าทานนะอยากได้บุญเยอะกว่านั้นก็รักษาศีล นะถ้าอยากจะได้บุญเยอะกว่านั้นอีกทำยังไงก็เจริญภาวนาเนี่ยนะ มานั่งดูตัวเองมั่ง พอสังเกตดูตัวเองทั้งวันเนี่ยเขาเรียกภาวนาทั้งนั้นเลยทั้งสมถะและวิปัสสนา นะมันมีธุระอยู่สองอย่างที่พระเจ้าสอนเอาไว้ เวลาพระจะไปขอลาพระเจ้า นะ ไปปฏิบัติอย่างเงี้ยนะพระเจ้าก็จะสอนเรื่องธุระสองอย่างนี้ คันถธุระอย่างหนึ่งวิปัสสนาธุระอย่างหนึ่ง คันถธุระคือการศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกคำสอนของพระเจ้า วิชาการทางพุทธศาสนาทั้งหลายนะแล้วก็วิปัสสนาธุระ วิปัสสนาธุระนี่รวมถึงสมถะด้วยนะสมถะและวิปัสสนาเพราะอะไรเพราะสมถะวิปัสสนามันก็ต้องไปด้วยกันนั่นแหละไม่ได้แยกจากกันหรอก อย่าไปคิดว่าฉันไม่เอาแล้วฉันจะเอาปัญญาอย่างเดียว บรรลุนิพพานให้เร็วๆจะได้พ้นทุกข์เร็วๆอย่างนี้นะ ไม่มีทางยังไงมันก็ต้องมีความสงบ รักษาจิตอยู่ไม่สงบมัน จะไปต่อยังไงจิตไม่มีกำลัง นะความสงบตั้งมั่นของจิตนั่นแหละมันเป็นกำลังของจิตที่จะทำให้เรามีปัญญา เข้าไปรู้เห็น ธรรมชาติของกายของใจตามความเป็นจริงได้เป็นอย่างนั้น นี่ถ้าเราไม่มีจิตที่ตั้งมั่น มันไม่มีทางเลยเพราะฉะนั้นลองนั่งดูเฉยๆนั่งตัวเองนั่งดูตัวเองเฉยๆดูมั่ง นะ มันไม่สงบก็ช่างมันจะดูมันอยู่เฉยๆนี่แหละดูไอ้ความไม่สงบนี่แหละมันเป็นยังไง นะ ฝึกตัวเองทุกวันอย่างเงี้ยเอาใหม่ๆอาจจะสัก15นาที20นาที อย่าให้มันน้อยเกินไปนัก5นาทีนะมันยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรหรอก นะ อย่างน้อยให้ได้สัก30นาที ฝึกให้ได้ทุกวันทีเนี้ย นะ นั่งไปดูตัวเองไป นะสงบก็สังเกตดูตัวเองนะพอสงบแล้วใจมันชอบ นะ พอไม่สงบใจมันไม่ชอบนะก็สังเกตดูความชอบความไม่ชอบนั้นด้วย นะพอจิตมันชอบมันก็ยึดเอาไว้พอจิตไม่ชอบมันก็ผลักไสไล่ส่งนี่นะ ก็สังเกตดูมัน เวลามันชอบเป็นยังไงเวลาไม่ชอบเป็นยังไง เวลาชอบจิตมีความสุขหรือไม่ก็มีความสุขจิตจึงชอบ พอมีความทุกข์จิตก็ไม่ชอบเงี้ยนะ บังคับให้มันเกิดได้ไหมเราความสุขอ่ะ บังคับมันไม่ได้อีกมันมีเหตุให้มันเกิดมันก็เกิด นะความทุกข์ก็เหมือนกันอย่างเงี้ยนะก็ให้สังเกตดูเหตุดูปัจจัยของมันอยู่อย่างนี้ นะค่อยๆสังเกตดูอยู่เงี้ยมันก็จะทำให้เราฉลาด นะฉลาดในอารมณ์ของตัวเองมากขึ้น นะฉลาดเรื่องของ ชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะ ไม่ใช่ไปเที่ยวรู้เรื่องของชาวบ้านก็ทั่วประเทศเลยคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม นะ แต่ไม่รู้จักตัวเองสักนิดเดียวเงี้ยนะทุกข์จะตายก็ไม่รู้นะ กำลังอิจฉาขบชาวบ้านเขาอยู่ก็ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยนะ กำลังโกรธคนน้นเกลียดคนนี้อยู่ก็ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยนะนี่แปลว่าไม่ได้เรื่องอะไร นะ ไอ้สิ่งที่พระเจ้าสอนจริงๆไม่ใช่ให้ไปหาผู้วิเศษ นะไม่ให้ไปหาเครื่องรางของขลังอะไรที่ไหน นะหาตัวเองให้เจอ ตัวเองอยู่ตรงไหนเนี่ย นะเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ย นะ รู้จักตัวเองจริงๆกันแล้วหรือยังนะ ตัวเองนี่เป็นคนดีหรือไม่ดี นะ ระหว่างจิตที่เป็นบาปกับเป็นบุญอันไหนมีมากมีน้อยกว่ากันอะไรเงี้ยไปสังเกตดูจิตตัวเองในแต่ละวันสินะพอเห็นมันแล้วก็จะตกใจว่าทำไม นะกูเลวร้ายขนาดนี้วะเนี่ยทำไม นะ ทำไมเป็นพยามารอยู่ในใจของเราอยู่อย่างนี้นะไปเที่ยวโกรธเที่ยวเกลียดคนโน้นคนนี้อะไรสารพัดเยอะแยะไปหมดเลยอิจฉาริษยาคนโน้นคนนี้อย่างเงี้ยนะ พอมันเห็นในตัวชั่วๆพวกนี้ได้ นะทีนี้สติสัมปชัญญะมันจะเข้าไปดูแลจัดการเอง นะมันจะค่อยๆทำให้ อกุศลทั้งหลายเหล่านั้นค่อยๆสงบระงับลงไปมันจะเกิด นะ ความระมัดระวังขึ้นมาไอ้ตัวสัมปชัญญะเนี่ย นะ มันจะคอยเตือนนะไอ้ตัวสติจะคอยระลึกรู้อยู่ นะเป็นเซ็นเซอร์ประจำชีวิตเราอะนะพออะไรผ่านมาแวบมันเตือนละ มันวางละนะพออะไรผ่านเข้ามาแวบทั้งดีและไม่ดีก็ไม่เอาทั้งคู่ซะด้วยนะ เพราะฉะนั้น พระเจ้าให้ทำบุญไม่ได้แต่ไม่ได้ให้เราเอาบุญนะพูดง่ายๆ พระเจ้าสอนให้เราทำบุญทำความดีแต่ไม่ใช่ให้บ้าแบกความดีอยู่ นะทำแล้วก็จบแค่นั้นไม่ได้ให้ยึดเอาไว้นะ ให้ฝึกตัวเองอย่างนั้น นะทำดีแล้วก็จบ ไม่ทำดีแล้วก็ไม่นึกถึงบุญคุณเมื่อไหร่จะมาทดแทนคุณฉันสักทีอย่างเงี้ยนะทำดีแล้วก็จบแค่นั้นเอง นะ ทำบุญแล้วก็จบ ฝึกใจอย่างนั้นฝึกให้ทำความดีแต่ไม่ได้แบกความดีเอาไว้ นะว่าเนี่ยเป็นเดอะแบก ไปเที่ยวแบกชาวบ้านคิดแทนคนโน้นคิดแทนคนนี้อะไรก็แล้วแต่ พอมาทำบุญก็มาแบกบุญต่ออีกทีนี้พอมาปฏิบัติธรรมกูก็แบกบ้าความเป็นนักปฏิบัติธรรมของตัวเองไว้อีก นั่นไม่มีประโยชน์อะไรเลย ยิ่งทำก็ยิ่งหนักนะ มันนี้พูดยาวหน่อยนะ ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะปีใหม่นะโยมนะมาสวดมนต์ข้ามปีกันมีคอร์สปฏิบัติ วันที่31 30 31 ธันวาแล้วก็ 1-2 มกราคม ใครไม่มีที่จะไปนะ <laughs> หาที่เที่ยวไม่ได้ จองอะไรก็ไม่ได้สักอย่างโรงแรมก็เต็มไปหมดรีสอร์ทก็เต็มหมดอะไรเงี้ยนะ มาอยู่วัดนี่นะไม่ต้องเสียเงินสักบาท ประหยัด นะข้าวก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> นะมีคนหุงข้าวไปกินอย่างเงี้ยนะมาอยู่วัดปฏิบัติกันมาสวดมนต์ข้ามปีกันมาให้พรตัวเอง นะ โดยการคิดดีทำดีพูดดีอย่างเงี้ยนะมาฝึกตัวเอง นะแล้วก็ คอร์สจะมีอยู่ทั้งปีนะเดี๋ยวช่วงปีใหม่ก็จะแจกปฏิทิน แจกโบรชัวร์ของวัดนะว่าเป็นในปีต่อไปเดือนไหนมีงานอะไรบ้างเนี่ยนะ ก็จะได้ อยากจะมาปฏิบัติเมื่อไหร่ก็จะได้มากัน